สองขีดชัดมาก
点呢？哎呦，好清楚哦！
<laughs>
这什么时候去聊你呢？
刚刚
啊？
红干嘛？干什么？ประจำเดือนไม่มา10 วันแล้วนะคะทุกคน แล้วน้ำอ่ะตรวจไปแล้วครั้งหนึ่งตอนประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมาตอนอยู่เชียงรายนะคะ ก็ไม่ขึ้น ตอนนี้อยู่ที่เวียงจันทร์ น่าจะครบประมาณ10 กว่าวันแล้วนะคะ จะ12 วันแล้ว เลยซื้อที่ตรวจมาตรวจ ตอนแรกว่าจะรอพรุ่งนี้เช้า ตรวจตอนนี้เลยแล้วกันเนาะ ตื่นเต้น หลังจากที่รอมาแล้วประมาณ 90 เดือนนะคะ ประมาณ 90 เดือน 11 เดือนเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เราได้ตัดปีกมดลูกไปข้างนึง เพราะว่าปีก่อนท้องนอกมดลูกนะคะ อยู่ที่จีนเขาก็ตัดปีกมดลูกให้ไปนะคะ ก็ไม่ได้แบบจะมีง่าย แล้วก็ไม่ได้มียาก แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีทั้งแบบว่าประจำเดือนมาเต็มทั้งเดือน แล้วก็รอนะคะ ก็ไม่ติดสักที ก็มารอดูว่ามันจะติดไหม รอลุ้นเนาะใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ทุกคนว่าใช่ไหม ทุกคนทุกคนว่าใช่ไหมอะน้ำรอมาเกือบจะปีแล้ว น้ำจะยังไม่บอกสามี เดี๋ยวรอไปเจอกันที่กรุงเทพก่อน เราค่อยบอก แต่เขาก็ถามทุกวัน เขาก็ชัวร์แหละว่ามีอยู่แล้ว เขาก็อยากได้ อยากมีอะเนาะ พี่เปาก็อยากจุ๊บท้องตลอด พี่เปาก็อยากมี ทุกคนที่บ้านแบบอยากให้มี อยากให้มา แต่ตอนนี้มาแล้ว เรื่อย เดี๋ยวจะกลับไปกรุงเทพไปหาหมอนะคะ ไปตรวจกันที่โรงพยาบาลอีกทีให้ชัวร์ๆเนาะ เพราะน้ำแบบโดยมีรู้สึกความกลัว กลัวจะเป็นเหมือนเดิมนะ แต่ดีใจ ดีใจมากเลยอะ ไม่รู้ว่าจะปิดได้นานแค่ไหนนะคะ ดีใจจัง ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็คงจะผ่านไปประมาณ3 เดือนแล้ว นะคะ เพราะว่าน้ำ ก็อยากให้มันเลย เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่บอกค่ะเป็นเคล็ดเนาะ ให้ผ่านในจุดที่แบบผ่านไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆบอกนะคะ ดีใจ เดี๋ยวรอดูตอนไปหาหมอแล้วก็ ตอนที่บอกป๊าป๊าบอกทางบ้านสามีแล้วบอกทางมาน้ำแล้วกันเนาะ เมื่อกี้เพิ่งแอบตรวจคนเดียว2 ขีดชัดมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊ากันป๊าป๊าก็ยังแบบ กึ่ง ไม่ชัวร์อันนี้น้ำแบบไม่ได้บอกสามีนะเพราะว่ารอบที่แล้วเราอยู่ที่เราแล้วเราตรวจขึ้นนิดเดียวตอนนี้ขึ้นชัดมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊า ไป爸爸肚子太大了。
哎，
嘿，宝宝太想爸爸了哈。
爸爸，你按呀。
啊，按哪个？
爸爸，
他不可以按
怎么了？
这个。
点上了。哎呦，好清楚哦！
<laughs>
天哪，
给我吗？
这什么时候要你的？
给我，
刚刚
啊？
给我吗？
我在楼下去看看，
给我吗？
给妈，
给妈妈。
操，不要。
爸爸，我按的。
<laughs> 你那里脸红干什么？
嗯
<laughs> 你脸红干嘛？
嗯，感觉像知道，感觉是知道吗？不一样知道吗？
我给你看，
你的感觉不一样。看什么？
这个我在老挝，不是看不出来，也看出来。
嗯，有一点点。
对，我知道了，但是我没有跟你说。
你又一遍。
你别发，不要发啊！
不要发呀，
不要发，不要发。
不发啊，我怕，我等等3个月以后我再发
你又说我跟爸爸玩。
再说。你爸爸心里也不在这里了， <laughs> 你脸红红，你自己知道吗？
嗯。要喝什么汤？
干什么？
这样当喝嘛。
这是个这样做水的。
อันนี้คือตัวมดลูกเรา
อ๋อ
แต่ถามว่าถ้าเราดูอย่างนี้แล้วแบบถ้า6 สัปดาห์เราจะเห็นเขาชัดแล้วแสดงว่า ไม่น่าจะ6 สัปดาห์เท่าไหร่ อันนี้คือถุงการตั้งครรภ์มันขนาดเล็กมากเลย
ค่ะ
นะครับมันก็เลยบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะ เจ้าตัวเล็กเนี่ย เป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างนี้ต้องยังไงต้องรอเหรอคะคุณหมอ
เดี๋ยวผมอธิบายฟังเดี๋ยวผมขอดูละเอียดละเอียดก่อนดูให้หมดทุกด้านก่อนนะครับ
อ่า他弄时间了是吗？
你吗？那个零了，
嗯
23了。
มาดูลูกชาย มาดูลูก วันนี้มีนัดมาหาคุณหมอนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วเรามาแต่ยังไม่ได้ความชัวร์ว่าขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะน้องเหมือนเล็กมากอายุครรภ์ยังเล็กมากๆเนาะเพราะน้ำก็ยังจำช่วงที่ประจำเดือนครั้งสุดท้ายของเดือนครั้งสุดท้ายที่มาไม่ได้แน่ชัด คุณหมอเขาก็เลยนัดอีก2อาทิตย์ถัดไปแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาถึงกำหนดแล้วเมื่อเช้าอ่ะน้ำอ่ะบอกพี่เปาว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปดูน้องนะลูกเดี๋ยวให้แม่ถ่ายวิดีโอมาให้ดูไหมอะไรเงี้ย น้องพี่เปาก็บอกว่า ไม่แม่พี่เปาไปโรงเรียนแม่ก็ต้องกลับบ้านเลยแล้วก็รอจนกว่าพี่เปาจะไป เลิกเรียนแล้วก็แม่มารับพี่เปาแล้วก็ไปด้วยกัน <laughs> นางอยากมาสงสารก็เลยบอกว่างั้นรอบนี้แม่ไปเอายาก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเรามาด้วยกันเดี๋ยวรอบหน้าจะให้คุณหมอนัดเสาร์อาทิตย์ดูจะได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ว่าลูกคนนี้ของเราจะเป็นยังไงแข็งแรงหรือเปล่านะคะว่ากี่สัปดาห์แล้วเนาะ ป๊าป๊าไม่ส่ง
嗯，
你看小孩
超女了，
<laughs> ลูกแบบ不是女儿นะ
是变什么了？
โอ้น้ำแบบแพ้ท้องเยอะมากทุกคนแพ้ท้องแบบแพ้ท้องมากอ้วกอ้วกแล้วก็หิวทุกๆ30นาทีอะหิวแล้วก็อ้วกอ้วกอ้วก เป็นแบบเป็นการแพ้ท้องที่ทรมานที่สุดเพราะว่าตอนมีพี่เปาก็ไม่ได้แพ้ท้องขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะถ่าย เด็กคนนี้ให้ทุกคนดูนะคะทุกคนรู้ก็คงจะเกิน3เดือนแล้วเนาะ
ถุงใหญ่ขึ้นเนาะอันดับแรก
ค่ะ
นะครับ
ที่เป็นสีขาวๆนี้ถุงใช่ไหม
ถูกต้องครับอันนี้คือถุงเนาะอันนี้คือไข่แดง
什么意思？
อันนี้คือเจ้าตัวเล็ก
这
看到一点形状了。
这个是宝宝变大了。
一个月了嘞，嗯，两个月，两个月了，变大了嘛？那变大了，两个月。嗯，
<laughs> 这笑不停了哈。
哎呀，心跳。
第三个了呢你啊，你有亲笑我，很紧张吗？啊，都看名字了，
嗯嗯，不不，现在不能看的，等下个月再
<laughs> ไม่ค่อยเห่อเลยหรอกปะ
下个月再看，
ไม่ค่อยเห่อเลยเนาะ
再看。
为什么耳朵红了呢？
嗯。
<laughs> 脸都红了，怎么弄？
ทำอะไรครับ โอ้โห เอาอันที่มันแกะแล้วสิลูก ทำไมอมแอปเปิลน่ะ ขอบคุณครับ เก็บใส่ถุงเหมือนเดิมเลยทีนี้ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ ป้อนยาน้องเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ป้อนยาน้องเหรอ
ใช่
ใช่ ขอบคุณนะคะ
แล้วมียาอีก
เตรียมแอปเปิลให้แม่เลย เพราะว่าแม่กินยาแม่จะอ้วก นั่งลง นั่งลง นั่งลงสิ ถือไว้ก่อนหยิบมาทีละอัน หนึ่ง สอง สามจะกินแล้วนะ เหม็นมากเลยอ่ะ
Happy birthday.
ยังไม่เกิดเลย รักมามีไหม จุ๊บมามียัง จุ๊บน้องยัง อ๋อ ทำอะไรอ่ะ
บีบี อันนี้ใช่ เซสดือเหรอ
ใช่ครับ จุ๊บน้องยัง
เขาชัดแล้ว
พี่เปาเห็นน้องยัง เห็นน้องไหม เห็นแล้วใช่ไหมครับ น้องมียัง น้องเป็นวุ้นวุ้นหรือน้องเป็นคนแล้ว
ใช่
你知道了，有图啊。
น้องเป็นคนยักษ์
น้องเป็นคนแล้ว
อ๋อ
อืม
ไหนน้องอยู่ตรงไหนลูก น้องมีแขนหรือยัง
ไม่แข็งแล้ว พี่ไปเอง
โอ้โห แล้วน้องเป็นวุ้นอยู่ไหมแบบนี้
ไม่
ตรงนี้ก็จะเป็นเท้าเขานะอันนี้เขาขยับแล้วนี่คือเท้า
เท้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ปอได้ยินคุณหมอบอกไหมว่ามีเท้านั่นน่ะเท้าน้องเห็นป่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น
ตาถูโตโตเห็นน้องเหนียวเหนียวในท้องแม่เลย
จริงเหรอ น้องฉี่ในท้องเลยเหรอลูก
ใช่ ใช่
น้องฉี่ในท้องไม่ได้
พี่บุเคยเห็น
เห็นเนาะเห็นอะไร
น้องฉี่ในท้อง
โอ้ย แล้วในท้องแม่ก็เป็นฉี่เลยอ่ะ
เหมือนสไลม์เลยอ่ะ เหมือนสไลม์เลย
อืม อืม
ร้องเพลงให้ใครฟัง
ให้น้องฟัง
น้องของใคร
น้องของพี่เปา
น้องของพี่เปาใหญ่ยัง
ใหญ่แล้ว เขาจับน้องแรง
ไม่ได้จับแรงไม่ได้
จับ
ใช่จับอย่างนั้นได้อยู่ อันนั้นมันกระเพาะแม่เราอยู่ข้างบน มันเหมือนที่คิวไหม เหมือนไม่ใช่เหมือน
เหมือน
他现在一片给他们。
พี่เบาดูป๊าป๊าฟังน้องแล้ว มาเร็วมาทางนี้สิลูกมา น้องของใคร อุ้ย น้องดิ้นเลยอ่ะพี่เปาจุ๊บอ่ะ
เดิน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  เดิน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  เดิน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  เดินเดินเดิน เดิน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 
ร้องเพลงให้ใครฟัง
ให้น้องฟัง
น้องถีบมือใคร
ถีบมือพี่แม่
ถีบมือพี่บอลแรงไหม <laughs> น้องรักใครที่สุดพี่เปารู้หรือเปล่า
รักแม่กับ พี่เปา
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้น้องไม่ฟังแบบนี้อ่ะ
น่าจะให้อ่ะ อยากให้แม่น้องต้องฟังหมอมีด้วยเนาะ
โอ้ต้องฟังแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าน้องเป็นลูกหมามีเหมือนพี่เปาเปาใช่ไหม แล้วพี่เปาฟังแบบนี้ไหม จริงอ่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ก็ใกล้จะเข้าเดือนที่ 6 แล้วค่ะตอนนี้ท้องก็ใหญ่อุ้ยอ้ายและส่วนเรื่องเพศนะคะ ก็รู้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้ำตรวจโครโมโซมเนาะเดี๋ยวน้ำขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำไปจัด baby shower มาค่ะ เพราะว่าอยากลุ้นนะคะว่า เอ๊ะคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะถูกใจเราหรือว่าจะถูกใจพ่อปู่นะคะ เพราะว่าพ่อปู่เขาทีมผู้ชายเนาะส่วนแม่ย่าทีมผู้หญิงกับน้ำค่ะ